ฟังธรรมกัน <coughs> การฟังธรรมนั้น ถ้าฟังด้วยดี ก็มีความรู้ แต่ถ้าฟังด้วยทิฏฐิ ความเห็นผิด โดยมานะ ถือตัวถือตนว่ารู้แล้ว คือเก่งแล้วไม่ได้ผล เพราะนั้นมันเป็นกิเลสกิเลสมันดักหน้าแต่แล้วก็ไม่ได้ผลของธรรม ธรรมที่แสดงเพื่อนำไปปฏิบัติ ไม่ใช่นำไปจำไว้ ให้ดำเนินตามไปปฏิบัติตามไป คือหลักของการอยู่ แห่งวัฒนธรรม เวลา 1 ทุ่มครึ่ง เป็นเวลาที่หลวงพ่อขึ้นตรงศาลา ถ้ามีโอกาส ไม่เป็นหวัดเป็นอะไรรุงรัง ก็แสดงธรรม 20-30 นาที บางครั้งชั่วโมงเป็นประจำ ของการในสารานิยธรรมนั้น เมื่อการประชุมก็พร้อมกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมกันเลิกใช้การทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไร มันพร้อมเพรียงกันเป็นความพร้อมเพรียง เรา ถ้าไม่พร้อมเพรียง การศึกษานี่เรามาศึกษากับครูอาจารย์ ไม่ใช่มาศึกษากับผู้อื่น ถ้าคนที่มีฉันทะความพอใจในธรรม อิทธิบาทสี่ ผู้นั้นก็ยอม <coughs> มีความยินดี ที่จะฟังธรรมเพื่อนำไปปฏิบัติ การจะถามธรรมโดยเอกเทศในเวลาที่หลวงพ่อ อยู่อ่านหนังสืออยู่หรืออะไรอยู่ก็ห้ามไว้ ถึงหลวงพ่อทำกิจอยู่เพราะเวลานั้นไม่ใช่เวลาสอนธรรม เป็นเวลาของส่วนตัวของหลวงพ่อ เวลาสอนธรรมเนี่ยขึ้นมาแล้ว ใครมีปัญหาอะไรถามที่นี่ เมื่อถามแล้ว ก็จะชี้แจงให้ฟัง ไม่ใช่แค่ไปคิด คิดก็แก้ไม่ถูกไม่รู้จะแก้ตรงไหน อย่างที่สอน วิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนานะคือสอนปัญญาให้รู้จักทำปัญญา อยู่มีสติรู้จักจิต มันนึกคิดอะไร ให้รู้ถึงว่า จิตที่คิดนั้นเป็นตัณหาตัวไหน เช่นว่า เหมือนที่คิดว่าไม่อยากฟังธรรมนี่ เป็นตัณหาตัวไหน ต้องรู้ นั่นวิภวตัณหาไงล่ะ ถ้าเราไม่รู้จักตัณหา การปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะตัวตัณหาเป็นตัวตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ทุกข์อะไรล่ะให้ทุกข์เกิด สมุทัยคือตัณหาสาม ในเมื่อเราไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักสมุทัย แล้วมันจะไปพระนิพพานกับอะไร เพราะตัวนี้เป็นตัวตรัสรู้ อันนี้ที่เรามีนิวรณ์เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้จักว่านี่นิวรณ์ ก็โมหะ เช่นฟุ้งซ่าน มันเดือดขึ้นมาปุด ไม่รู้จักดับ การดับกิเลสดับอย่างไร ก็คือการละ ว่าในใจนั้นนะมันคิดขึ้นมาว่าอยากจะไปเดินจงกรม เวลาที่ฟังธรรมไม่เอา มันนี่หรือเกลียดขี้หน้าครูอาจารย์ ไม่อยากเข้าใกล้นั่นตัวใหญ่ นั่นกิเลสตัวใหญ่ ไม่รู้จัก นั่นโมหะ ถ้าคนรู้จักก็อ๋อนี่มันขึ้นมาไอ้ตัวนี้เอง มีที่ไหนล่ะ ใครเกลียดพระพุทธเจ้าใครเกลียดพระธรรมใครเกลียดพระสงฆ์ใครเกลียดครูอาจารย์กิเลสทั้งเพ และสร้างบาปด้วยเมื่อกิเลสนี้เกิด เขาสามารถทำชั่วทำผิดอะไรได้ทุกอย่าง ไม่มีที่เกรงกลัวต่อบาปและอายบาปแล้ว ใช้คำว่าละ เมื่อละคำหนึ่งไม่ดับสองคำก็ดับพอละ มันดับก็ต้องรู้ว่ามันดับ แต่ละแล้วยังไม่ดับก็บังสุกุลเขา แค่ปัสโมทุกโข นั่นตัววิปัสสนา เราผลมันอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่พอละทีพอขึ้นมาละแล้วมันไม่ดับก็ไม่เอาแล้ว แล้วคิดตามกิเลสไปอีกว่า ไม่จริงละแล้วไม่มันดับ ก็จิตมันไม่มั่นคงมันก็ไม่ดับ เมื่อจิตมั่นคงแล้ว จิตมีสมาธิดีแล้ว มันก็ดับ ฉะนั้น ฌานจึงมีความจำเป็น ต้องทำให้ถูกต้องตามลำดับทั้งสี่ฌาน ถูกต้องไม่ใช่ทำที่ กุกกุกกักกัก ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ไม่รู้ลักษณะของมันแต่ละฌาน ไม่ถูก อธิบายไว้ในใบธรรมะก็อธิบายไว้แล้ว ว่าฌานหนึ่งมันลักษณะอย่างไร ฌานสองลักษณะอย่างไร ฌานสามลักษณะอย่างไร ฌานสี่ลักษณะอย่างไร เราทำได้รู้จักอย่างไหน หนังสือธรรมที่ ให้ไว้แล้วนั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้รู้ ไม่ใช่รู้ตัวหนังสือรู้ที่จิต อย่างที่จิตเป็นคิดเป็นวิภาวตัณหาก็ตัวฟุ้งซ่านนั่นแหละไม่ใช่ตัวอื่นฟุ้งซ่านอุทธัจจะกุกุจจะ ก็นิวรณ์ตัวที่สี่ เราก็รู้ว่าอ๋อไอ้นี่นิวรณ์ตัวที่สี่ งานปัญญา ถ้าไม่รู้ว่านิวรณ์ตัวไหน ก็โมหะ การนิวรณ์ทั้งห้าตัวนะ กามราคะกามตัณหาตัวที่หนึ่ง มีความคิดนึกถึงเรื่อง ความรักความใคร่ในกามคุณ เรียกว่าคิดถึงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคิดถึงผู้ชายคนนั้นคนนี้นั่นตัวใหญ่ ไอ้ชอบของอื่น จะเป็นของใช้ไม้สอยจะเป็นเครื่องนุ่งห่มชอบจีวรผืนนี้ ชอบสังฆติผืนนี้ เนื้อดีผ้าดี นั่นก็ราคะ ละสิ ให้พยาบาท หรือโทสะ นิวรณ์ตัวที่สอง จนมันเกิดอารมณ์ขุ่นขึ้นมาในใจ ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่มีเหตุมันขึ้นนั่นที่เราทำอารมณ์ มันขึ้นมา ไม่ละ พอมันใหญ่ขึ้นจนถึง โต้แย้งขัดแย้งกับผู้อื่นโต้เถียงกับผู้อื่นผู้อื่นพูดไม่ฟัง จนโทสะขึ้นนั่นตัวใหญ่ละ ตัวเล็กที่มันขุ่นๆตัวก็ละตั้งแต่มันเริ่มเกิด พยาบาทด้วยโกรธ ตัวที่หนึ่ง กามตัณหาตัวที่สอง พยาบาท หรือพยาบาท ที่ตัวที่สี่ ตัวที่สาม ถีนามิทะ ความง่วงเหงาเหานอน ความหงุดหงิดงุนง่าน นั่นขี้เกียจขี้คร้าน นั่นแหละ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ที่มันเดือดขึ้นมาไม่รู้เรื่องอะไร หรือบางทีไปขัดใจกับใคร แล้วเป็นพยาบาทอยู่ แล้วก็เดือดผุดผุดผุดนั่นมีทั้ง นิวรณ์ตัวที่สอง มีทั้งนิวรณ์ตัวที่สี่ คือมีทั้งโกรธทั้งพยาบาท แล้วมีทั้งฟุ้งซ่าน นั่นระดับ อันนี้ตัวที่ห้า ก็สงสัย ในศีล ผู้ปฏิบัติถ้ายังสงสัยศีลก็เรียกว่าเป็นศีลพัฒน์ ลูกความศีล รักษาศีลไม่ดีจริงหรือรักษาศีลไม่ดี ใช้ไม่ได้ เป็นอย่างนี้ แล้วนิวรณ์ทั้งห้า ก็ตัวตามตัวมันก็แปล ตรงๆอยู่แล้วว่า เป็นธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี การที่เราปฏิบัติธรรมในความดีที่เราหวังคืออะไร คือพระนิพพาน ความดีสูงสุด แล้วก็ยังถ้าใครหวังว่าไม่เอาพระนิพพานขอได้ขึ้นสวรรค์ก็แล้วกัน อันนั้นก็พระพุทธเจ้าสอนอยู่ของคงแล้ว ภิกษุใด ปฏิบัติธรรม ปรารถนาพระนิพพาน ภิกษุนั้นเป็นผู้มีความปรารถนาอันลามก อันเลวทราม เราจะต้องไปกังวลอะไรในเมื่อเราปฏิบัติมุ่งอยู่ที่พระนิพพาน ถ้าเราไม่ถึงพระนิพพาน ก็สวรรค์มารองรับอยู่แล้ว แล้วยังสวรรค์ก็ยังพลาดไม่ถึงมันบกพร่อง ในทานในศีล ในภาวนา ก็มนุษย์รองรับอยู่แล้ว ที่เรียกว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มันรองรับอยู่แล้ว แต่อย่าไปตั้งความปรารถนาที่สวรรค์ มันเพราะหรือว่า ลายอ่อนเราถามว่าเพราะไหม ได้ยินแล้วก็ลงเลย นี่แหละเป็นหลักสำคัญ ผู้ที่ทำสมถะเข้มแข็งดีแล้ว การเดินจงกรมมัน แต่ไม่จำเป็นเลย คือ การเดินจงกรมสำหรับผู้ที่ทำวิปัสสนามันง่วง เราเปลี่ยนอิริยาบถเพราะมันง่วง หลับทีเดียวแหละเพราะมามากแล้วมาจากอีสานนั่นแหละ ไม่ต้องบอกว่าสำนักไหน นั่งพิงเสาหลับเลย นั่งได้สัก ครึ่งชั่วโมง หลับพิงเสา น้ำลายไหลยืด เดินจงกรม แล้วมี องค์หนึ่ง เมื่อก่อนศาลาหลังเล็ก มันมีทางเดินได้รอบ ไม่เดินจงกรมบอกวิ่งจงกรม วิ่งรอบศาลาแต่ยินเสียงตึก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 นั่น นอกครูนอกอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนให้เดินจงกรมนั่นวิ่ง หาบอกก็ไม่ว่าแล้วตามใจ พอขึ้นถึงพอนั่งฟังธรรม หัวโค้งลงก็โขกพื้น ง่วง นั่งฟังไม่ได้ ไอ้นั่นบาปหนาไอ้ตัวนั้นไม่ใช่อะไร บาปหนามาก ทำชั่วไว้มากเป็นพระ ไม่ต้องเล่าว่าทำชั่วอะไร จนหลวงพ่อกะว่าให้อยู่ที่นี่30 วันนะ พ้น30 วันทำฌานยังไม่ได้เลย8 พรรษา ถ้าอยู่ครบ30 วันแล้วยังทำฌานไม่ได้ ก็ไปทำออกไปอยู่ที่อื่น เมื่อไรทำฌานได้แล้วมา แล้วก็ ที่วันที่พูด <coughs> อยู่มาหลายวันแล้วแหละ แต่วันที่พูดนั้นก็หลวงพ่อก็ไม่รู้หรอกว่า มันครบหรือยัง พอฉันเช้าเสร็จ สักสิบ เมื่อก่อนฉัน9 โมง จาก10 โมงได้หลวงพ่อนั่งอยู่ที่กุฏิเก่านั่นแหละ ได้ยินเสียง โวยวายโวยวายบนถ้ำนอนในถ้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย พอเดี๋ยวเดียวก็เห็น สะพายบาตรแบกกลดลงมาแล้ว ถามอ้าวทำไมล่ะ อยู่ไม่ได้ครับหลวงพ่อ ทำไมโวยวายไว้ ไฟไหม้ในถ้ำ อ้าว คุณนอนผมนอนก็พอเคลิ้มเคลิ้มเลย ไฟไหม้เต็มหมดในถ้ำ ผมร้องกระโดดวิ่งออก แล้วในวันนี้ครบ30 วันเด้อ ครบพอดีวันนี้ นั่น จริง เรียนให้รู้เรื่องนิวรณ์เรียนให้รู้เรื่องตัณหาเรียนสองเรื่องนี้ก่อน ถ้าเรียนสองเรื่องนี้เข้าใจแล้วก็ อะไรก็ดับได้หมด ไม่ใช่ นั่งเอานั่งเอานั่งเอาทีเดียวนั่งเอาให้ถึงนิพพาน นั่นบ้าสังขารตรงนั้น บ้าจิตสังขารวิปลาส จิตวิปลาส ความวิปลาสคือความบ้ามีสามอย่างจิตวิปลาส ทิฏฐิวิปลาสสัญญาวิปลาส คือจิตวิปลาสนั่นแหละที่คิด ไม่เป็นเรื่องอะ สัญญาวิปลาสก็จำอะไรมาผิดๆนั่นแหละ จิตวิปลาโสทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นผิดๆนั่นแหละ ความเห็นสิ่งที่ผิดว่าถูกนั่นแหละวิปลาส วิปลาสภาษาธรรมะ ภาษาอะไรก็แปลว่าบ้า บ้ามากบ้าน้อย จำเอาไว้ เราต้องหยุดในทิฐิมานะ รู้จักตัณหาสาม เช่นว่าอยู่ที่นี่อยู่ไม่อยากอยู่ แต่ตอนแรกมานั้นไม่อยากมา ใครรั้งไม่อยู่อยากมา นึกว่าถ้ามาถึงแล้วก็ถึงนิพพานมั้ง ใครว่าอยู่ไม่อยากอยู่ ไอ้ไม่อยากอยู่นั่นแหละวิภวตัณหา ไม่อยากอยู่ไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ไม่อยากพบ วิภวตัณหา ไอ้ที่มันอยากไปนั่นไปนี่ ไปไหนต่างๆนั่นคือภวตัณหา อยากได้นั่นได้นี่ อยากได้นิพพานอยากได้สมบัติอยากได้ อะไรต่างๆอยากเห็นบ้านเห็นเมืองนั้นเมืองนี้นั่นภวตัณหา แล้วพอชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม กามตัณหา หมดตัณหาหมด เมื่อเราดับตัณหาได้นิโรธมันก็เกิดเลย นิพพานเกิด นิโรธนิพพานนิรวาน วิราคะธรรม คือนิพพานทั้งนั้นน่ะ นี่ ให้เราเข้าใจแล้วทำไม่ได้ ไม่ต้องพูดมากหัวใจของ การปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ หมวดธรรมก็รู้ได้แล้ว และหมวดธรรมที่จะปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ก็คือ มรรคทั้งแปดมรรคแปดก็คือศีลสมาธิปัญญามาย่อแล้ว แล้วก็โพธิปักขิยธรรมอีก6หมวด คือ อิทธิบาทสี่ พละห้า อินทรีย์ ห้า เพียรสี่ สติปัฏฐานสี่ เพียรสี่ก็มีอยู่แล้วในมรรค องค์ที่หก สติปัฏฐานสี่ก็มีอยู่แล้วในมรรคองค์ที่เจ็ด ทำไมต้องเอามาบริกรรม เอาแต่อิทธิบาทสี่กับพละห้า โพชฌงค์เจ็ดและมรรคแปดสรุปอีกทีหนึ่ง ตามแผนภูมิ ถ้าพละห้านั่น ต้องนำบริกรรม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้น อิทธิบาทสี่ก็เหมือนกัน สิ่งที่เกิด เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสหรือโผฏฐัพพะที่มากระทบกาย หรือจิตนึกคิดอะไร ก็ละทั้งสิ้น คือกามคุณหน้าก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือเรียกว่ากามคุณหน้า อันนี้การที่ปฏิบัติธรรมคือละกามคุณเป็นใหญ่ เพราะเป็นตัวราคะ เพราะถ้าละราคะได้อื่นๆมันก็ดับหมด มันไม่เหลือหรอก เพราะราคะอันนี้มันเป็นแม่ใหญ่ ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์และเทวดา ที่ไปเกิดได้ก็เพราะราคะทั้งสิ้น ราคะเป็นตัวจุติปฏิสนธิ ให้มีขันธ์ขึ้น เพราะราคะ เป็นแม่ใหญ่ แต่เมื่อแรกปฏิบัติต้องใช้คำว่าโลภะความโลภก่อน เมื่อขั้นสูงไปแล้วก็ต้องใช้ราคะ โทสะโมหะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเราต้องเป็นผู้ยอมรับกับตัวเองเสมอ ว่ายังโง่ อย่าได้อวดว่าตนฉลาดเป็นอันขาด อย่าเข้าใจตนผิดเป็นอันขาดว่าฉลาด ถ้าฉลาดเราก็ไม่ต้องพึ่งใครแล้ว ใครฉลาด พึ่งตนเองได้แล้ว เป็นพระอรหันต์แล้ว นั่นเรียกฉลาด แล้วเรื่องของธรรมะนี่เป็นเรื่องแปลก ตราบใดที่เรา ปฏิบัติอยู่ ถ้าเรารู้สึกว่าเรานี่มีปัญญา นั่นแหละกำลังโมหะ นั่นแหละกำลังโง่ ถ้าเมื่อไรเกิดความสำนึกขึ้นมาว่า แม่เราเนี่ยมันโง่นักหนาทำไมโง่จริง นั่นมีปัญญาแล้วตอนนี้ ที่จับความโมหะของเราได้แล้ว ที่เรารู้สึกว่า เราตัวเราโง่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าจิตเรามันเป็นอวิชชาอยู่ มีตัวไม่รู้มา ที่เราทำกันนี่ปฏิบัตินี่ ก็เพื่อจะสร้างตัวรู้ตัวเห็นขึ้นมา เพื่อจะไปลบไอ้ตัวไม่รู้เสีย ถ้าเราไม่สร้างตัวรู้ตัวเห็นคือญาณไม่เกิดขึ้น เราไปลบตัวอวิชชาไม่ได้ จิตยังเป็นอวิชชา แล้วไปลบอวิชชา จิตเป็นตัวไม่รู้ เราจะไปลบไปตัวไม่รู้ได้ยังไง มันก็ไม่รู้ไม่รู้กันอยู่นั่นแหละ เหมือนกับครูอาจารย์ที่สอนจิต ที่ตนเองยังไม่รู้ถึงพระนิพพานจริง แต่ไปสอนผู้อื่น ผู้อื่นก็พอไม่รู้เหมือนอาจารย์นั่นแหละ และยิ่งพบนิมิตอะไรอะไรที่รู้ตัวเองไม่เคยรู้จัก ไปพยากรณ์เขาผิดให้เขาหลงผิดเชื่อไป อ้าวบาปเขาอีกชั้นหนึ่ง ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ ทำวิปัสสนาอยู่นี่ ฉะนั้น ผู้ที่อาวุโสแล้วหรือ ที่ผ่านมาแล้ว สิ่งที่ไม่รู้จริงจากนิมิตอย่าได้เดา ต้องตอบต้องว่าไม่รู้ ถ้าไปเดาว่าเป็นอย่างนั้นมั้งเป็นอย่างนี้มั้ง แล้ว ผู้ที่ให้เราพยากรณ์ ที่เขาพบเขาเห็นนั่น เชื่อ แล้วมันผิดที่พยากรณ์นั่น ตกลง เรานั้นไปทำบาปเขา คือให้เขาเข้าใจผิดเขาเห็นผิด บาปตรงไหนบาปก็คือว่าผู้ปฏิบัติเขาหวังเพื่อ ถึงพระนิพพาน แต่เราเป็นผู้ขัดขวาง พูดจาให้เขา เห็นตามความที่เราไม่รู้ เห็นผิด เดินออกนอกทางพระนิพพานไป นั่น บาปตรงนี้ เรียกคงๆว่าผู้ขัดขวาง ทางพระนิพพานของผู้อื่น นี่เป็นบาปมาก ชาตินี้ ก็ เจริญในธรรมไม่ขึ้น แล้วชาติต่อๆไปยังจะเป็นผู้โง่ ผู้เซ่อ เกิดผลของกรรม ถ้ามีทิฏฐิมานะมาก จะเป็นผู้ห่างบุญตลอดไป เพราะไปกั้นทางผู้อื่นเขานี่ หรือเขาจะนำเครื่องทายทาน ไปทำทานที่ วัดผู้มีพระอริยะ แล้วไปขัดขวางไปห้าม ไปโน้มน้าวให้ไปทำที่อื่น มันเหมือนกัน แบบเดียวกัน อันนี้บอก จะบอกให้อีกอย่าง ไอ้การที่ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย การเดินจงกรมนั้นเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง แต่ในพระไตรปิฎกนั้นมี เป็นกีฬาของพระอริยะ สองอย่าง อย่างที่หนึ่ง ท่านเรียกว่าฌานกีฬา อย่างที่สอง ท่านเรียกว่าสังฆวิหาร อย่างที่หนึ่งก็คือ เราเล่นตรงฌานสองนั่น ให้มาก พอถึงฌานสองแล้วก็ หรือตอนออกเรานั่งวิปัสสนาอยู่ชั่วโมงออก พอตอนออกตอนถอยออกตรงฌานสองนะ เล่นสิเอาตรงนั้นแหละ ให้ขึ้นทุกส่วนทั้งศีรษะทั้งมือทั้งแขนทั้งเท้า ขึ้นหมดทั้งตัว ปล่อยให้เต็มที่ สักอึดใจสองอึดใจ นั่นแหละ การออกกำลังกาย จะง่วงอยู่ก็ถ้ามันง่วงก็ให้ขึ้นแค่คอก็ไป เพราะการทำฌานยืนปีติ ถ้าเรานึกให้มันขึ้นส่วนไหนมันก็ขึ้นส่วนนั้น แต่ต้องฝึก ถ้าจิตไม่แน่ นึกให้ขึ้นมือบ้างให้ขึ้นหัวบ้าง ไม่แน่มันก็ไม่แน่ หกหกคิด ถ้านึกแล้วถ้ามันแน่นะมันก็ขึ้นได้ทุกส่วน สามารถให้ขึ้นเป็นนิ้วๆก็ยังได้เลย